สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยน แบตมือถือนะครับ แบบเครื่องที่หาแบตไม่ได้นะครับ ลอกเทปกาวที่ กันไฟจากโรงงานออกนะครับ จะมีทั้งหมดสามขั้วนะครับขั้วบวกขั้วกาวขั้วลบนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเอามิเตอร์ขึ้นมานะครับ ตั้งไฟไปที่ย่าน สิบโวลต์ วี ดี ซี นะครับ เราก็วัดดูว่าแบตจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อันนี้ ผิดขั้วนะครับเข็มจะตีลงนะครับ สลับข้างครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับขั้วบวกอยู่ฝั่งซ้ายครับเราก็ทำ มาร์กไว้นะครับเป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วลบนะครับเพื่อเวลาเราบัดกรีนะครับ อ่าแล้วก็ ฝั่งนี้เป็นบวกนะครับใช้สีแดงนะครับเพื่อความ ที่เราจะได้จำง่ายๆนะครับ ใส่ตะกั่วไปก่อนนะครับใส่ตะกั่วที่ขั้วไปทั้งสามขั้วก่อนนะครับ อย่าให้ตะกั่วถึงกันนะครับ แล้วก็ใส่สายบวกก่อนเลยนะครับ บัดกรีสายบวกที่แบตก่อนนะครับ สายกาวเราใช้สีดำนะครับ สีเดียวกับสีลบนะครับ บัดกรีลงไปนะครับสายกาว ขั้วลบนะครับ จะเป็นบวกกาวลบนะครับอันนี้ แล้วเราลองมาเทียบฝั่ง ว่าเราจะวางแนวไหนนะครับ ครับ แล้วก็มาลองเทียบดูนะครับ ว่าเราจะวางแนวไหน แล้วเดี๋ยวเราจะติดกาวใต้แบตอีกทีนะครับ อ่าเราก็บัดกรีที่ ขั้วโทรศัพท์นะครับ ขั้วกลางจะเป็นขั้วกาวนะครับ อันนี้ ใส่ตะกั่วไปก่อนนะครับ แล้วก็บัดกรีขั้วบวกนะครับ ไล่สายดีๆนะครับขั้วกาว เป็นขั้วกลางนะครับ ขั้วริมจะเป็นขั้วลบนะครับ บัดกรีให้แน่นนะ แล้วก็วาง ลงไปนะครับ ลองเทียบดูก่อนนะครับ แล้วก็ลอง เปิดเครื่องดูนะครับ ลองเปิดเครื่องดูนะครับว่าติด อ่าโอเค อันนี้ติดนะครับผม ทีนี้เราก็หาเทป กันไฟนะครับ มาติดกันไว้สักหน่อยนะครับ เวลาปิดฝาหลังจะได้ไม่มีอะไรไปทำให้ช็อตได้นะครับ ทีนี้เราก็ลองมาเทสเครื่องดูนะครับ สัมผัสเตือนได้นะครับ แล้วก็ยกแบตขึ้นมานะครับ เพื่อจะหากาวมาติด ใต้ก้อนแบตนะครับ นี่นะครับ เราก็หากาวที่มีอยู่นะ ถ้ามีกาวสองหน้าก็ใช้กาวสองหน้าได้ครับ อันนี้เป็นกาวติดแบตของ iPhone นะครับ เราก็ติดลงไปที่แบตก่อนนะครับ <coughs> ก็ลอกออกนะ จะยืดๆหน่อยนะ ติดลงไปนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็จะแน่นแล้วนะครับ เวลาใส่ซิมก็แค่ปิดเปิดเครื่องนะครับ ไม่ต้องถอดแบตออกเลยนะครับ ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กด